ครับก็เดี๋ยวนี้จะมารีวิวของนะครับ ก็ เป็นของที่สั่งมาจาก Shopee นะครับ Shopee จากประเทศจีนนะครับ เป็นไฟหน้า Projector รถยนต์นะครับ ขั้ว จะเป็นหลอด Projector ขนาด 2.5 นะครับ เป็น Bi-LED เนาะเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยนะครับ มาเดี๋ยวแกะกล่องกันเลยครับ ชื่อ ดีเอ่ย ของตัวนี้ผมรอ 15 วันเต็มนะครับ ก็ สั่งไปนับได้ 15 วันพอดีเป๊ะเลย ครับมาแกะดูกันนะครับ โอ้ของห่อมาอย่างดีนะครับ มีบับเบิ้ลด้วย นะโอเค มาดูกันนะครับ โอเค ห่อกันกระแทกไปอย่างดีครับ น่าจะส่งไปทางเรือครับ ใช้เวลา นานอยู่พอสมควรเนาะ 15 วันครึ่งเดือน ใครจะสั่งก็ลองดูวันนี้นะครับ ถ้ารีบใช้ของก็ต้องสั่งเร็วนะครับ <laughs> ว่าที่ผมเคยสั่งเร็วสุด 10 วันนะ จากจีนนะ แต่ช่วงนั้นไม่มีโควิด ก็น่าจะเร็วเร็วกว่าปกติ ถ้ามีโควิดก็จะใช้เวลานานหน่อย โอเค ก็ห่อมาอย่างดีนะครับ มีกล่อง ซีลมาอย่างดีเลยนะครับ มีสติกเกอร์แปะด้วย QC Part เห็นไหมครับ โอเค เดี๋ยวมาลองแกะกันเลยครับ โอเค มาก็ เปิดมาก็จะเจออย่างนี้นะครับก็จะเป็น ไฟ LED นะครับปึ้ม สองข้างนะครับ ก็จะเป็นซ้ายขวา โอ้ มี Open ให้ด้วยนะครับ เป็นสติกเกอร์ น่าจะเป็นสติกเกอร์เท่ๆครับ ก็ โอเค อันนี้ก็จะเป็น ลายมือของเจ้าของร้านนะครับ เขียนมาก็ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็อยาก นะโซลินทีมนะครับ สวยงามเลยนะครับ มาเดี๋ยวถ่ายให้ดูหน่อย โอเค ดูของต่อ มีห่อบับเบิ้ลข้างในมาอีกทีนะครับ ทำดีมากเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สวยงามเลย นะ โอเค เดี๋ยวมาแกะกล่องกันนี้ ข้างในก็จะหมดแล้วนะครับ ไม่มีอะไรนะ ว่าไป โอเค LED Solid Team นะครับ โอเคครับ อันนี้น่าจะเป็นที่เปิดหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ Open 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 อะไรไม่รู้เหมือนกัน งงกัน แกะกล่องข้างในดู เอาเดี๋ยวก่อนแกะเดี๋ยวมาดูรอบกล่องหน่อยนะครับ ก็ เห็นไหมหน้าจอ บอกลำ ชี้ต่อ เอ๊ะแล้วชุด ของมันมีสองอย่างหรือเขาใส่กล่องมาผมก็ไม่แน่ใจนะ ว่าจะครบหรือเปล่า สองอย่างนี้ ใช่จริง น่าจะอยู่ในกล่องนะพอดีมันมีของนะเราค่อยแกะดูกันนะ ครับ แกะไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เอากล่องแรกก่อนเนาะ ชวบมีห่อบับเบิ้ลข้างในทีหนึ่ง นี่ แน่นอนอ๋อนี่เจอละ ตกใจใจหายวับเลย <laughs> เก็บ นี่ก็จะเป็น กล่องในกล่องนะครับก็ ดูกัน สั่งมาจากจีนนะครับก็ ของก็จะประมาณนี้เนาะมีชุดต่อมาให้ ตัวนี้จะเป็นพระเอกของเราเลยไฟโปรเจคเตอร์นะครับ บับเบิ้ลด้วย นี่ โชว์เวฟห่อกันกระแทกเป็นอย่างดีนะครับ ยอดมาก ไม่ธรรมดาจริงร้านนี้ นี่ ห่อบับเบิ้ลมาให้ด้วย ยอดมากเลยครับชอบมากเลย มีสายอะไรมาให้ครบครันเลยนะครับก็เนาะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ ในกล่องมีอะไรนี้ก็จะเป็นอ๋อมีชุด ต่อไฟนะครับก็ชุดต่อไฟ นี่ เนาะ ก็ลองดูกันนะครับ จะต่อประมาณนี้เนาะ นี่ก็จะต่อกับชุดนี้ครับชุด H4 ปลั๊กเราก็สามารถต่อได้เลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวมาลองดูตัวโปรเจคเตอร์ใกล้ๆอีกทีนะครับ แกะกันเลยนะครับ ห่อมาดีมากเลยครับถือว่า สุดยอดเลยชอบมากเลย นี่ก็จะเป็นชุดนะครับชุดข้างในของเขา นี่จะเป็นพวกยางรองกับเป็นแหวนนะครับ โอเค แกะกันดูเดี๋ยวมาดูตัวโปรเจคเตอร์ในทีนะครับ ดูเน้นๆเลยเนาะ เป็นยังไง ชอบในการห่อเขามากเลยครับเขาห่อมาดีมากเลย เนี่ย แน่นอนนะครับ ขนาดกำลังพอดีมือนะครับตัวโปรเจคเตอร์นี้ก็จะมี อันนี้ผมสั่งเป็นขอบ LED มาด้วยนะฮะก็ จะประมาณนี้เลยนะครับสวยงามนะครับ อ๋อขอถ่ายรูปมาหน่อยเนาะ LED นี้เป็นตัว Angel Eye นะครับ โอ้มีพัดลมด้านในด้วยนะครับ ตัวกรอบเนี่ยเขาก็จะบรรจุมาให้เรียบร้อยเลยนะครับ สวยงามจริงเลยครับชอบ นี่ก็จะเป็นตัวหมุนนะครับ เดี๋ยวเราลองวางดูก่อนเนาะ สวยจริงครับมันใสมากเลยครับดูครับ แจ๋วเลยนะครับ เดี๋ยวลองมาดูพวกชุดสายพ่วงกันหน่อยเนาะ ขอซูมเข้าหน่อย โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับอุปกรณ์คร่าวๆนะก็ ถือว่า โอเคเลยครับครบเลย เดี๋ยวมาดูตัวปลั๊กนี้หน่อยครับตัวปลั๊ก H4 ครับ ตัวปลั๊กนี้ก็จะเป็นปลั๊กสำเร็จรูปนะครับก็ถ้าเรา นี้มาเราก็พร้อมต่อได้เลยนะครับเห็นไหม ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ขอลองใกล้ๆหน่อย ขอเปิดไฟหน่อย นะครับเห็นไหม โอเคนะครับ ขอถ่ายรูปหน่อยนะ โอเค ว่าไป วันนี้ก็จะต่อตรงนะครับ ผมก็ลองต่อดูนะ เดี๋ยวจะไปลอง test ไฟด้วยนะครับ สักครู่หนึ่งนะสักครู่ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมลอง unbox อีกกล่องหนึ่งดูนะครับ เช็คของทีว่าของครบไหมนะครับ มาก่อนที่เราจะไปเริ่มทำอะไรกันต่อ มาแกะกล่องกล่องหนึ่งก่อน นะครับ ว่าไป สวยงามครับ เปิดมาเลย จ้า ก็จะเหมือนเดิมนะครับ ก็หอมดีมาก ว่า ประทับใจครับนี่มี ซ็อกเก็ตมาให้ด้วยนะครับ ก็จะเหมือนกันนะครับ ก็ให้มา2ชุดเนาะ โอเค มาก่อนจะเป็นตัวโปรเจคเตอร์นะครับ ชอบมากครับ เขาออกมาดีมากเลยนะ ต้องยอมรับว่าเขาใส่ใจทุกขั้นตอนนะครับ นี่มี bubble รองตูดด้วยมา โอเค ก็ของครบนะครับ เช็คแล้วนะครับ สายก็มีสายถักมานะครับกันความร้อนมาอย่างดี ตัวนี้ก็เป็นตัวโปรเจคเตอร์เนาะ โอเคครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาว่ากันต่อในชุดแรกก่อนนะครับ โอเคครับก็ขอจบการ unbox แค่เท่านี้ ส่วน รีวิวไฟเดี๋ยวดูรีวิวถัดไปนะครับ โอเคครับ